เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะครับที่บ้านหลังใหม่ของเรานะฮะ นี่บ้านเราไม่ได้อยู่ชายแดนแล้วนะครับไม่ได้เป็นแบบบ้านเล็กๆที่มันอยู่ตรงแบบ เป็นโซนคาราวานอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้อยู่แล้วนอกเมือง เราย้ายมาอยู่กลางเมืองแล้วนะครับผมนี่เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางนะ ฮะทีนี้ก็สามารถเนี่ยพอออกจากบ้านปุ๊บข้างหน้านั่นคือลานประมูลนะครับ โอ้โฮเดินทางอย่างชิล พอเลี้ยวขวาไปก็เป็นร้านของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราโอ้โฮเดี๋ยวๆๆๆๆ เวล5เหรอ ชิมันจะจบเท่าไรวะน่ะ อุ๊ยตื่นเต้น กล่อง level 5เหรอ เฮ้ยผมไม่เคยอันนี้มาก่อนต้องชนะแล้ว ผมมีทุนอยู่ 14,000 นะครับ มาเริ่มอื้อฮือ มีอะไรบ้างโอ๊ย มีกล่องกีตาร์อุ๊ยนี่เรือ มีเรือโบราณนะครับแล้วก็มีเป็น ชิ้นส่วนมีเตียงก็จะดูแบบดีขึ้นนะครับ โคมไฟชั้นแล้วก็กล่อง มีสร้อยคีย์บอร์ดน้อยๆ แล้วก็ตู้อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ๊ยผมว่ามันเริ่มเกือบพันนี่น่าจะ สัก 2,000 ได้ไหม ผมว่ากล่องนี้น่าจะอุ๊ย ผมว่าเกิน 2,000 ว่ะ ผมว่าเกิน 2,000 แน่เลยเนี่ยไป 1,300 แล้ว เราใส่ไป 160 ดู โอ้โฮสู้กันไวมาก ใส่กันไปเป็นร้อย เราก็ไม่ยอมนะครับ 2,000 ไปแล้ว เราไม่ยอม จนกว่าจะนิ่งอะ จนกว่าจะนิ่งนิ่งได้แล้ว
Okay.
ไอ้อีเจ๊
Yep.
นึกว่าไม่สู้
Yaha.
เฮ้ยมันหลอกให้เราตายใจว่ะ พอมั้ง จบนะครับเราชนะเท่าไหร่วะ จบที่ 2,400 โอ้โฮ มันจะไปเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเอารถขยับมาใกล้ๆก่อน ผมขยับรถมาใกล้ๆก่อนจะได้ขนง่ายๆเออ ปึ๊บ เดี๋ยวมีกล่องเหมือนจะมีเวล4หรือ3เมื่อกี้ดูไม่ถนัดนะครับ เลเวล3โอ้มี4ด้วย มี5 4 3เลย โอเคอยู่ที่เมืองนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันก่อน โอ้โฮ 2,400 แน่ะ เริ่มที่กีตาร์ไปก่อนเลยกล่องกีตาร์75โอ๊ยๆๆกระโดด ปึ๊บไปไว้ก่อนเลยนี่ แรนะครับ168 200จะคุ้มไหมวะ 2,000 น่าจะคุ้มละมั้ง มีคอมมอนอีกแล้ว ปึ๊บ40อ๋อเป็น พอซ่อมแซมก็จะเป็น เกือบ100นะครับเราโยนเข้าไปเลยแล้วกัน ไหนๆโกดังมันก็ไม่เรียบร้อยมาอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่เรียบร้อยบ้างนะ เออ <chuckles> เรือนี่แค่แรงเหรอ นี่คาดหวังให้มันเป็นแบบ unique หรือว่าอะไรที่มันยิ่งกว่านี้นะโอ้ซ่อมไม่ได้แล้วด้วยสภาพดีอยู่แล้วนะครับ โอ้โอ้โอ้ เรือนี่เท่าไหร่ ไม่แพงนะมัน เราจะได้กำไรเยอะไหมเนี่ย นี่ยังไม่ครึ่งทางเลยนะเนี่ยแต่ของมันก็เหมือนจะครึ่งทางแล้วนะ เอ๊กล่องระดับ5จะมีอะไรพิเศษว่า unique นี่ unique สแกนได้400ยังไม่ทุนยังไม่มานะครับ เริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะ 1,400 เฮ้ยกล่องระดับ5ได้แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยทำไมตู้มันขยับได้อะ เดี๋ยว ไอ้ตู้นี้ใจเย็น มีอะไรอยู่ข้างในไหมเนี่ย น่ากลัวจังวะ เฮ้ยของจะหมดแล้วนะ ของจะหมดแล้วนะครับ ของนี่ไม่พอนะจะต้องอีกรอบเพราะว่าเรืออย่างเดียวก็เต็มไปแล้วอ่ะ ยูนิคอันนี้มา โอเคน่าจะได้ทุนคืนแหละ แต่กำไรอ่ะดูน่าจะไม่เยอะหรือเปล่า นี่แค่แรนะครับ200ได้ทุนแล้วได้ทุนแล้ว ขาดอีก 100ไม่ใช่100สิโอ้ยอันนี้กล่องแบบ ยูนิคเลยโอ้โหใช้เวลาแกะนานแน่ๆว้าวทีวีเนี่ยไปวางที่บ้านได้ป่าวะ <laughs> เอาไปเปิดได้ไหมเป็นเฟอร์นิเจอร์ หาเรื่องนะ โอเคกำไรไปแล้วนะครับ โอเคได้ทีวีไปรอด มันก็น่าจะเยอะอยู่แหละเพราะว่ามีทั้งแบบ ทีวีมีเฮ้ยผมเปิดกระบะได้ไหม ก็เปิดกระบะมันจะได้แบบ ขนได้เยอะขึ้น มีทั้งอันนี้กล่องมันก็แบบ กล่องแค่กล่องก็ยูนิคแล้วนะ ข้างในนี้ก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบ นี่ก็ได้นะครับ นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมมันแพงจังอ่ะ เป็นเข็มกลัดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ สร้อยคอเป็นเหมือนจี้นะ นี่กำไรมา 1,000ละ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยอันนี้ก็ยูนิคนะครับเป็นเหมือนกับ อะไรอะรูปปั้นหรืออะไรสักอย่างอ๋อเป็นชิ้นส่วนเหมือนแบบ ที่มันอยู่ตามแบบอียิปต์โบราณอะไรอย่างงี้นะ เออ มีอย่างงี้ด้วยว่ะ มาจากไหนเนี่ย เออ ดูน่าค้นหานะฮะกล่องเลเวล5นี่กำไรเท่าตัวแล้ว ดูเหมือนเราจะได้แบบเจอสิ่งของอะไรแบบแปลกๆมากยิ่งขึ้นมันขึ้นอยู่กับอะไรอะ ทำไมตอนแรกๆมันไม่มีกล่องเลเวลแบบสูงๆมาให้เราเปิดเลยตอนนี้มันมี กล่องมาให้เราเปิดแบบเยอะมากนะครับ เวล4เวล5อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีนะ มันจะได้แบบ รวยเร็วๆนะครับ ผมว่าน่าจะอีกสัก กี่วันเดียว 2-3 วันนะ น่าจะได้เงิน เอาไปซื้อไอ้เครื่องอัปเกรด ผมกะว่าจะซื้อเครื่องอัปเกรดแล้วก็ซ่อมให้มันได้เยอะๆ แล้วทีนี้เราก็จะมีเงิน เอ๊ะ เราเอาเงินเราไปทำอะไรดีวะ ทำยังไงให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้น ก็ต้องหาของแบบ แพงๆแปลกๆนี่แหละมั้ง ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้อันนี้เอาไว้ ไปด้วยได้ป่าวะ อ่ะ ไม่หล่นนะครับ ไอ้ตู้นี่จะเอาไปด้วยได้นะเนี่ย ปึ๊บ นี่ ได้จริงๆด้วย เผลอๆเตียงเอาไปได้เนี่ยเอา ทำเป็นเล่นไป เนี่ย ไม่มีอะไรอยู่เหนือความสามารถ เนี่ย ดูดิ คิดว่าต้อง2รอบ โอ้โห เฮ้ย อะไรร่วงวะ กล่องนี้มันร่วงได้ไงแล้ว อย่าร่วงดิ โอเค ร่วงอีกไหมเนี่ย เอ้า มันร่วงว่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมกล่องนี้ร่วงล่ะ กล่องนี้ร่วงมันก็ไปไม่ได้สิ อ่ะ ฝากไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาเอานะ เดี๋ยวมีเวล4กับเวล3ให้เราเล่นอีก โอ้โห สุดยอด เอานี่ไปฝากไว้ที่ร้านก่อนละกันนะ ปึ๊บ นี่ ถึงแล้ว เอาเข้าร้านก่อน ปึ๊บ โอ้ มีอะไรที่ยังไม่ได้นี่ไหม โอเค ไม่มี มีแต่ไอตัว ที่อยู่ในกล่องนะครับ ยังไม่ได้ ทำการ ปลดล็อกนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาไปให้ลุงหนวดขาวเขาปลดล็อกให้ โอเค นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองไป ดูอันอื่นก่อน เอ้ย ไอ้ที่มันร่วงๆนี่คืออะไรวะ นี่คืออะไร อ้าว มันร่วงอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย แล้วตามทางไม่ใช่ว่าร่วง ไม่ใช่ว่าร่วงไปเรื่อยเลยนะ เออ ดีนะที่เห็นน่ะ โอเค ผมมาตู้ต่อไป เลเวล 4 ก่อน 10 อันนี้ 5 โมง อันนี้บ่าย 2 เอาต้องรีบเอานี้ก่อนนะครับ บ่าย 2 อยู่ไหนมา ดูซิว่า สาวๆทำอะไรกัน กล่องนี้ก็ดู ไม่ได้มีอะไรแบบผิดแปลกไปนะครับ ไม่มีอะไรที่มันดูแพงๆวะ มีเหมือนแบบ พวงมาลัยของเรือด้วยเนี่ย เอามาจาก เกมลาฟเราปะเนี่ย <chuckles> เอามาจากพวงมาลัยเรือเราในเกมลาฟหรือเปล่า
Higher.
Okay.
โอเค ไป ไป สาวๆประมูลกันเท่าไหร่
Yep.
1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทไปแล้ว
यहाँ।
อ๋อ
ऊपर।
เฮ้ย
Okay.
สู้เก่งจังวะ มีสาวคนเดียวนะ สู้เรา
Yup.
คนอื่นยังไม่สู้เลย เจ๊นี่สู้เราอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย เคสเหรอ มันจะเอาให้ได้เลยอะ จบนะครับ ไม่สู้ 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 กระเป๋าไม่หนักเท่าพี่อะดิ ไอ้น้อง เดี๋ยวไปประมูลอีกอันนึงก่อน อีกอันนึง อ๋อ เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค อีกอันนึง อ๋อ อยู่นี่ อยู่ตรงท้ายรถเราพอดีเลย เฮ้ย แล้วทำไมนี่มันร่วงวะ ปิดฝาก่อนนะ มาดูนี้สิ เลเวล 3 โอเค ดูแบบธรรมดาธรรมดา น่าจะไม่มีอะไรแบบ
Yes.
แปลกมากมายนะ
Come on. Come on.
ไป ไม่มีใครสู้แล้วมั้ง เอ้ย มีว่ะ วันนี้มีแต่ผู้หญิงเว้ยเฮ้ย
Come on.
ผู้หญิงเขาประมูลกันดุเดือดว่ะ
Vamos.
อ้าว
Come on.
จบ ไอ้หนุ่ม
Yep.
เงียบมาตั้งนานมันรอปิดท้ายนี่หว่า จบ ไหม แน่
Yep.
กวนว่ะ พอแล้วมั้ง พอได้แล้ว แน่
Come on.
มันจะเอาไปถึงเท่าไหร่เนี่ย 2,000 เลยเหรอ เฮ้ย พอแล้วมั้ง พอ จบ ไม่ต้องพูด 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 โอ้โห เกือบ 2,000 น่ะ ต้องได้อย่างน้อย 4,000 แล้วอย่างเงี้ย ถอยรถมาก่อน ปึ๊บ โอเค อุ้ย มาเจอ ยูนิคไปเลยนะ ไม้เทนนิสโบราณ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เป็นโล่ เป็นหมวกอะไรสักอย่างหนึ่ง ปึ๊บ ตอนนี้ 1,000 แล้วเหรอ เร็วเหมือนกันแฮะ เพราะงั้นก็กำไรแล้วแหละ มันมีขาดทุนไหมในเกมนี้ ผมยังไม่เคยประมูลแล้วก็ขาดทุนเลยนะ นี่เขาควายเหรอเนี่ย ประมูลก็ชนะตลอดนะ ชนะถ้ามีเงินนะ ชนะแล้วก็ราคาของก็ยังไม่เคยแบบน้อยกว่าที่ลงทุนไปเลยนะ แสดงว่ามันเป็นโหมดง่ายหรือเปล่า เออดีแล้วแหละ อย่าให้ยากเลย <chuckles> เราไม่ชอบอะไรยากๆนะ สกีไปกำไรไป ที่เหลือนี่กำไรทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะอะไรเนี่ย โต๊ะแบบ ปลาใสเหรอ โต๊ะท่านประธานนะ ฮาโลวีน เป็นตัวการ์ตูนฮาโลวีน ปึ๊บ นี่ เอา อย่าล่วง อย่าล่วง กล่อง ไหนเปิดดูซิ อะไรอ่ะ เป็นกำไลเหรอ 170 หนังสือการ์ตูน แล้วก็อันนี้ อะไร เป็นแก้วแบบไม้เหรอ โอ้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  ลูกบอล ลูกบาสเหรอ บาสเกตบอล อึ๊บ เออ เออ ใส่ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็เป็นไม้เทนนิส ไม้แร็กเก็ตนะฮะ ใส่ได้ไหมเนี่ย เผื่อจะได้ฝากไปด้วยไง เออ ปิดได้ แล้วก็อันนี้เป็น สปอตไลท์นะ 300 โอเค ก็กำไรไม่เยอะขนาดนั้นนะ กำไรไม่ถึงเท่าตัว กำไรเหมือนจะ1,000เองนะ อันนี้น่าจะไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย รอบนี้น่าจะต้องอีกรอบจริงๆแล้ว พลาดไปได้ไหม โอเค ไฟ โอ้โอ้โอ้ โอเค ตู้ อันนี้เอาไปได้ปะวะ เออ ฝากไปด้วยดี เอ้ย ได้อยู่นะ ส่วนอันนี้ไม่ได้แล้วใหญ่เกิน เดี๋ยวพากันร่วงหมด เอาอันนี้ไปเก็บก่อน ไป มา เดี๋ยวเรามาขนของของโกดังสุดท้ายกัน ที่เราประมูล อ๋อ เรายังไม่ได้ ดูเลยนี่หว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะข้างใน มาเริ่มกันที่พวงมาลัยของเรือ เขาเรียกพวงมาลัยวะ พวงมาลัยเรือนะ 400 มี เสาอะไรด้วยวะเนี่ย ปึ๊บ เป็นเสาเหล็กเหรอ เสาเหล็กวะเนี่ย โคตรเท่อะ น่าเอาไปประดับบ้านนะ แต่เราจะไม่มีกิน เฮ้ย มีสมอเรือเราด้วยนะ <laughs> ตามมาจากเกมลาฟนะ สมอเรือ อ้อ ล่วง ล่วง เอา ไว้ข้างใต้ก็ได้ ยัดไว้ข้างใต้ได้ไหม เข้าไปดี เออ นั่นแหละ เกี่ยวๆไว้ อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรอะ Legend เหรอ Android เหรอ นี่คือหุ่น Android เหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ ก็คือแบบ หุ่นยนต์แบบ มันคือหุ่นยนต์เก่าใช่ไหมเนี่ย นี่คือทั้งตัวเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นงี้เอง หุ่น Android อ๋อ น่าจะแพงนะเนี่ย เป็น Legend เลย อารมณ์แบบหุ่นของ Elon Musk นะเนี่ย ตัวใหม่ที่เปิดตัว <chuckles> เอาไปด้วย ดูนั่งดิ ตอนแรกนึกว่าซากศพ โถ ตกใจ 300 นี่ไอหุ่น Android นี่ตัวละพันได้ปะเนี่ย เฮ้ย อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ ลุ้นๆ อันนี้ก็เป็นยูนิคอะ สมอเรือ แค่นี้ก็จะกำไรแล้วอะ นี่ยังไม่ได้แบบตีราคาอย่างอื่นเลยนะเนี่ย ยอดไปเลย ฝากไว้ไหนดีวะ เกี่ยวกันก่อนนะ เดี๋ยวไว้ทีหลังก็ได้ สเก็ตบอร์ด สมุด เตียง โอ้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  โอ้ 2อันเลยนะเนี่ย นี่เอาไปยากปะเนี่ย เออ ได้ต้อง2รอบนะ อึ๊บ แต่ก็จะมืดแล้วด้วย ต้องรีบก่อน ทำเวลา โอเค แคชเชียร์ เฮ้ย มีบอร์ดเกมด้วยว่ะ ไม่ธรรมดา นี่อะไรอะ โคมไฟเก่าๆเหรอ ก็มีเป็นแบบ ช้อน ตักซุป อันนี้ตู้ต้องไปปลดล็อก อันนั้นอะไรอะ เป็นเครื่องทำอะไรอะ เครื่องเจาะเหรอ เครื่องเจาะอะไรอะ โอ้ โอ้ ได้ 3,500 ได้เท่านึงแล้วนะ ยังไม่ได้แกะไอตัว Android ต้องเอาไปนี่อีก แล้วเรามีในกล่องนี้อีกนะ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย กล่องนี้นี่ใช้ได้นะ ผมว่าคุ้มกว่ากล่องเลเวล 5 อีก อันนี้น่าจะเลเวล 4 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้กล่องเลเวล 4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหลายที่เลยทีนี้ เอาเจ้า Android ไปฝากด้วย Android ไปฝาก แล้วก็ กล่องไป แกะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับเขาอีก โอ้ ขัดกันอย่างนี้ได้ปะวะ ถ้าเอานี้ทับไปอีกล้มไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ล้มว่ะ มันก็จะอัจฉริยะเกินไปแล้ว โหดเกินทำไมล้มอ่ะ พากันร่วงเอ้ยไม่น่าเลย อันนี้อะไรวะ ไม่ ไอ้เกี่ยวได้ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเนี่ย ผมว่าผมไปรอบแรกก่อนแล้วร่วงไหมวะเนี่ยโอ้ยไม่ร่วงว่ะโคตรเวอร์อะดูดิ ไม่ร่วงด้วยนะโอ้โหด้านร่วงชิบหายเลย ดูดิดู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  โอ้โห เวอร์จัดอะ เออ มาได้ไงวะเนี่ย ลงก่อนโอเค เอาใส่ไปก่อน อันนี้อะไรไม่รู้ราคาเหรอ กล่องออกมาก่อนนะฮะ อ๋อ Android Android ต้องเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก่อนวะเนี่ย เฮ้ยยากละ เอากล่องไปเก็บ Android น่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะ แวะเอา Android เอากล่องไปฝากแกะก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยแล้วกล่องอีกกล่องหนึ่งเอาไว้ไหนวะน่ะ เอ๊ะไม่ใช่ผมขายไปแล้วล่ะ กล่องในตำนานผมเนี่ย เริ่มงงแล้ว ขายไปแล้วปะวะ ไปดูดิ ถ้าไม่มีนี่ชัดเจน เอ้ากล่องผมหายจริงปะเนี่ย เอ๊ะ ผมขายไปแล้วเหรอ อ้าวชิบหายแล้ว ไม่มีด้วยนะหลังรถอะ อาหารเราขายไปแล้วปะวะ แต่มันน่าจะถ้ามันตั้งราคามาไอ้ พนักงานเรามันน่าจะแบบ ช้ามั้งเดี๋ยวตามเดี๋ยวไปดูที่ร้านอีกที รีบก่อนรีบค้นก่อน เดี๋ยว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 มืดเดี๋ยวมืด แต่เกมมันน่าจะทำเหมือนมันจะมีอัปเดตให้เกมมันสว่างขึ้นนะในตอนกลางคืนอ่ะ เออใช่น่าจะสว่างขึ้นจริงด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วแต่ว่ายังไม่มืดนะครับถ้าเป็นปกติมืดตึ๊บเลย เราจะมองไม่เห็นนะเวลาขนของกลางคืนแต่เหมือนเกมเขามีอัปเดตนะครับ เออ 3 ทุ่มก็ยังแบบ ยังมองเห็นอยู่นะผมนึกว่าตอนแรก นึกว่ายังไม่มืดนะก็ขนของชิวๆนะครับ ที่ไหนได้มืดแล้วนะ เออแต่ก็ไม่ทำให้มันมืดมากก็โอเคนะ ดูเหมือนกลางวันด้วยซ้ำ โอเคนี่เรามีที่ค้ำ ที่เหลือก็จะเป็นของชิ้นเล็กๆแล้วนะ เร็วๆๆๆไปดูสิ กล่องไปไหนวะ กล่องมันหายไปตอนไหนวะ เอ๊ะอะไรของผมวะ กล่องหายได้อย่างไร เอา เริ่มมืดเข้ามาอีกแล้วเนี่ย แต่ก็ยังสว่างกว่าตอนแรก เล่นตอนแรกนี่มืดตึ๊บ โอเค ได้ละ เดี๋ยว เปิดไฟตรงไหนวะ โอเค เปิดไฟได้แล้ว ส่องดูที่พื้นก่อนนะ ไม่น่ามีอะไรละ ไปแล้วนะ ลืมอะไรก็ทิ้งไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวกลับไปดูกล่องที่ร้านดิ เผลอขายกล่องไปแล้วแน่เลยผมอะ ไอ้กล่องในตำนานที่มันแกะไม่ได้ อ๋อนี่ไง ก่อนนี้ยังไม่รู้ราคาใช่ไหมเนี่ย โอเค นี่ ตัวนี้แล้วก็อะไร นี่ นี่ เอาเข้าไป โอ้โอ้โอ้แหลกแหลก เดี๋ยวกล่องนี้ไปให้ลุง โอ้ยลุงไม่อยู่แล้ว ร้านปิด ต้องเอาไปเก็บที่บ้านทั้ง Android ทั้ง ไอ้กล่องละ มาเดี๋ยวเรากลับบ้าน ลืมดูเลยว่าวันนี้กำไรเป็นยังไงบ้าง ของขายดีหรือเปล่า อุ้ยมีเรือด้วยนะ ร้านเรามีเรือขายนะ ไม่ธรรมดานะ มีเรือ มีสมอ มีอะไร โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เอาพนักงานไม่อยู่แล้วด้วย อ๋อ ร้านปิดนี่เอง โอ้โห วันนี้ได้ 10,000 แล้ว โอ้โห มีเงินอยู่ 20,000 แล้วนะครับ ตอนนี้ ว้าว ไม่น่าเชื่อ กำไรล้วนๆนะฮะ เหมือนของที่มันแบบแรเอยอะไรเอยมันจะแบบว่า อยู่ ครบวันพอดีนะ ที่เราแบบ หามาได้แล้วมันก็เลยมากองกัน โอ้โห มีเงินอยู่ 20,000 เอาไว้ไปทำทุนนะฮะ มี 20,000 เอาไว้ซ่อมอีก อัปเกรดเครื่องซ่อม อย่างนี้ก็รวยแย่เลยสิครับ บ้านอยู่ไหนวะ บ้าน นึกว่าบ้านปิด โอเค ถึงบ้านแล้ว มา โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็ จบประมาณนี้แล้วกัน จะได้ไม่ นานเกินนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ได้ประมูลของได้เจอหุ่น Android อะไรเงี้ยด้วยนะครับผม ก็ถ้าหากชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้นะครับผม เดี๋ยวฝากติดตามกันใหม่ตอนหน้าว่าผมจะมาทำอะไรกันอีกนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ